ไปดูเหตุการณ์สาวใหญ่นะฮะไม่ต้องเสียเวลาเพราะว่าคนขับรถตู้คุณผู้ชมครับทันทีที่เจอกับสาวใหญ่เนี่ยนะฮะอยู่ๆรู้สึกวูบไปเลยแล้วเอาจริงเรื่องนี้อันตรายมากขอเปิดภาพนิ่งหน้าสาวใหญ่ขึ้นมาแบบชัดๆก่อน
ค่ะ ค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะฮะว่าสาวใหญ่คนนี้เป็นบุคคลอันตรายถ้าเจ๊ดูข่าวช่องแปดอยู่นะครับตำรวจเองเนี่ยเขากำลังเตรียมจะออกหมายจับเนี่ยนะฮะแต่ประเด็นถ้าเจ๊ไม่ใช่เป็นบุคคลอันตรายตามที่โซเชียลเขาชี้แจง
อืม ค่ะ
หรือเขาต่อว่าต่อขานเจ๊ก็สามารถชี้แจงได้
อืม
เรายังไม่ตัดสินหรอกว่าเจ๊ผิดหรือถูกแต่เราต้องเปิดหน้าเจ๊เพื่อให้สังคมช่วยกันประสานหาตัวเจ๊เผื่อเจ๊อยากจะชี้แจงข้อเท็จจริง
ค่ะ ค่ะ
เปิดภาพล่าสุดขอเป็นคนขับรถตู้ก่อนนะฮะเอาภาพล่าสุดคนขับรถตู้ก่อนแล้วคู่กับหน้าของเจ๊เสื้อเหลืองคนนี้เอาไว้เพราะประเด็นก็คือวันนี้เราไปเจอกับลุงศิลป์ลุงศิลป์เนี่ยให้สัมภาษณ์กับทางช่องแปด โดยทางตัวลุงเองเนี่ยคุณผู้ชมครับนี่คนนี้นะฮะ
ค่ะ
หาว่าลุงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมครับลุงน็อกไปเพราะว่าเจ๊สาวใหญ่รายนี้
อืม
แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคุณผู้ชมฮะมันจะมีรู้สึกที่เกิดเหตุก่อนก็ได้ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเปลี่ยนภาพทางซ้ายเป็นที่เกิดเหตุอีกนิดหนึ่งก็ได้รู้สึกของคุณลุงเนี่ยจะเป็นแค่ภาพนิ่งนะฮะภาพที่เกิดเหตุคือคุณลุงแกขับรถตู้คุณผู้ชมครับแล้วแกเล่าให้ฟังงี้แกวูบไปคือวันที่
ใช่
ยี่สิบแปด เมษายนตอนนั้นระหว่างที่แกขับรถตู้คุณผู้ชมรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นแกบอกว่ามันมีสาวใหญ่เสื้อเหลืองเนี่ยนั่งอยู่เบาะหลังแล้วระหว่างทางเนี่ยถ้าเปิดหน้าสาวใหญ่ให้ดูเนี่ยนะฮะแกเองเนี่ยก็บอกว่าระหว่างขับแกก็ไม่ได้คิดอะไรกับสาวใหญ่แต่ก็ยอมรับว่าสาวใหญ่คนนี้หน้าตาถือว่าดีเพราะว่าก็คือดูเหมือนกับแก่ๆแต่อวบๆถูกไหมฮะ
ค่ะ อ๋อ
และประเด็นก็คือว่าระหว่างที่ขับรถสาวใหญ่บอกลุงลุงหนูขอไปนั่งข้างหน้าหน่อยได้ไหมปรากฏว่าลุงศิลป์ก็บอกเอาได้ดิก็ไม่มีอะไรนี่เธอมานั่งข้างหน้าระหว่างที่นั่งก็เริ่มอารัมภบทชีวิตแล้วเนี่ยลุงหนูกำลังจะไปเล่นบอลนะโอ้โหโชคร้ายจังเลยปรากฏวันนี้หนูลืมพาสปอร์ตมาหนูก็เลยข้ามไปเล่นบอลไม่ได้ทำยังไงดีอะลุงถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้ไหมถ้าลุงไปกินเบียร์กับหนูหน่อยเพื่อที่หนูเนี่ยมันเครียดเหลือเกิน
เออ อืม ค่ะ
คุณผู้ชมครับปรากฏลุงแกก็ไปกินเบียร์จริงๆ
ค่ะ
แล้วมันมีคลิปตอนที่ลุงกำลังนั่งกินข้าวกับสาวใหญ่คนนี้เดี๋ยวลองให้ดูคลิปหน่อยเนี่ยนะฮะ
นี่ค่ะ
ปรากฏว่าพอแกไปนั่งกินข้าวนี่ฮะ สาวใหญ่เนี่ยเอาเบียร์มาให้แกกินแกบอกว่าแกกระดกเบียร์เข้าไปแล้วอยู่แกวูบเลยก่อนจะวูบแกเดินโซซัสโซเซเนี่ยนะฮะจะไปล้มตรงหน้ารถตู้ดีว่าเด็กเสิร์ฟเห็นก็เลยมาพยุงมันจะมีคลิปอีกตัวหนึ่งครับผู้ชมฮะเป็นคลิปที่ชาวบ้านพยุงลุงศิลป์
ค่ะ ค่ะ
ตัดไปที่คลิปเลยฮะโดยเบื้องต้นลุงศิลป์เนี่ยนี่นี่เปิดเสียงขึ้นมาด้วยครับ
พี่ไปโรงพยาบาลไหม เอาไปประสาทเรา เอ้พี่ไปโรงพยาบาลไหม ไม่เลย พอเพียงหาคนละ อะไรนะอะไรนะ นะ
ใกล้มาใกล้ ทอดกันไหนทอดนะ
เคยฟังมาแล้วก็อร่อยนี่แหละ ถ้าทางไม่เคยยิ้มใส่ก็ไปให้เสียเขา
แต่ว่าปลานู้นเลย
ฝามา เจ็บไปเลย ฝายัง เนื้อ แค่นั้น
ตาลุกขึ้นเลยตาไปนอนตรงนั้นก็ได้
นี่ใช่ไหม สั่งอะไรเสร็จแล้วแค่ว่า
ยายตา แล้วกอดรู้ใจ
เออไป
คุณยายอยู่ไหนคุณยาย
มานอน เออพี่ไปโรงโรงพยาบาลไหม ไปไหม เดี๋ยวโทร
ชมครับนี่คือสภาพของคุณตานะฮะด้วยความเคารพคือน่าจะหวิดตายเลยแหละคุณผู้ชมฮะแล้วประเด็นเปิดภาพตอนคุณตากระดกเบียร์ฮะเป็นภาพนิ่งในร้านอาหารที่เขาถ่ายเอาไว้
ค่ะ
นั่นคือคืนวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนแล้วแกไม่รู้สึกตัวอีกเลยแกมาโผล่อีกทีคุณผู้ชมฮะขณะอยู่ที่โรงพยาบาลวันนี้ตอนที่เราไปเจอคุณตานอนนิ่งอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยแกให้มาเป็นข้อมูลบอกว่าตอนที่แกกินเบียร์เข้าไปแกรู้สึกว่าลิ้นแข็ง
ค่ะ
ส่วนตัวแกเองเนี่ยใส่ทองคำมีอะไรบ้างคุณผู้ชมดูคู่กับคลิปเลยนะฮะ
ค่ะ
เข้าใจว่ายายสาวใหญ่รายนี้น่าจะมองคุณลุงตั้งแต่ตอนคุณลุงใส่ทองแกใส่ทองสามบาทตอนนี้วันนี้ทองตกนะฮะเหลือประมาณ
อืม
สี่หมื่น แล้ว
ค่ะ
เห็นบอกสี่ สามสิบสองก็แสนสองมีพระเลี่ยมทองอีกสามองค์แหวนทองคำอีกสองสลึงสองวงสองสลึงสองวงก็หนึ่งบาท
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วโอ้โหลุงก็ใส่ทองอู้ปู้เหลือเกินเนี่ยนะฮะข้อมืออีกสองบาทสามบาทสี่บาทห้าเอ่อสามบาทสี่บาทห้าบาท หกบาทโอ้โห
อืม
แล้วก็เงินสดลุงเสียไปประมาณเกือบสามแสนแล้วลุงน็อกไปเลยฮะตามคลิปที่ทางร้านอาหารเขาบันทึกเอาไว้ได้ล่าสุดวันนี้เราไปที่ร้านอาหารคุณผู้ชมครับทางด้านเจ้าของร้านอาหารก็เลยเล่าให้เราฟัง
ค่ะ
บอกว่ากรณีที่ทางด้านของคุณศิลป์ใช่ไหมเจอเหตุการณ์แบบนี้ลูกน้องของเขาเนี่ยไปเจอร่างเปิดในคลิปคู่ขนานขึ้นมาด้วยครับ
ค่ะ
ตอนที่ทางด้านลุงศิลป์แกจะปุ๊บแล้ว
ค่ะ
เลยเข้าไปพยุงตัว
อืม
แกพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ใช่
แล้วแกจะอ้วกอย่างเดียวแล้วแกก็น็อกไปเลยดีว่ากู้ภัยมาปั๊มหัวใจทันฟังเสียงร้านอาหารชี้แจงเรื่องนี้หน่อยฮะ
เป็นคนคนไทยนะที่คนไทยอ่ะไทยชาติมาแล้วก็
อืม
สั่งลีโอประมาณสองขวด
อืม
แล้วก็หมดอีกสองขวดใช่ไหมเขาก็สั่งอีกสองขวด แต่อีกสองขวดนั้นเขาเปิดแค่ได้แค่ขวดเดียว
ตกลงเข้ามากันกี่คน
สองคน
สองคน
ผู้หญิงกับผู้ชาย
อืม
คิดเราคิดว่าเป็นผู้เมียเขาแล้วก็อีกสองขวดนั้นเขาเขาเท
คุณผู้ชมครับแล้วทันทีที่วันนี้เองตำรวจกำลังติดตามหาเจ๊สาวใหญ่มันมีวงจรปิดเป็นอะไรนะจิตดี
ใช่เป็นวินาทีที่ขึ้นรถตู้คุณลุงนั่นแหละค่ะ วงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ ตอนนี้นะคะตำรวจเตรียมออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ
นี่
คนก่อเหตุ รูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้ เป็นสาวผมสั้น ร่างท้วมๆเนี่ยแหละค่ะ
ถ้าเทียบกับภาพนิ่งด้วยครับเอาขึ้นมาคู่กันฮะกับภาพนิ่งสาวใหญ่ฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเบื้องต้นนี่คนนี้จะเห็นชัดเจนนะฮะ
คนนี้เลยใช่ค่ะ
ที่ลุงเกือบจะเสียชีวิตซึ่งตอนนี้ลุงปลอดภัยแล้วนะฮะแล้วก็เจอสารพิษในกระเพาะอาหาร
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
คำถามก็คือว่าสาวใหญ่เอาเบียร์ให้กินเนี่ยใส่อะไรหรือไม่
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ทองลุงหายไปเกือบสามแสน
ค่ะ
เบ็ดเสร็จก็คือตำรวจจะต้องเรียกผู้หญิงคนนี้นะฮะมาชี้แจงและสังเกตว่าผู้หญิงคนนี้เองเนี่ยคือก็น่าเสียดายคือภาพนิ่งอีกอันหนึ่งเนี่ยที่เห็นว่ากำลังกระดกเบียร์อยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หน้ามันไม่ชัด
อืม
รู้สึกว่าเนี่ยฮะมันจะเบลอมาก
ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่ที่ชัดสุดคือตอนใส่แว่น
เออ